สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ทำให้กับคนที่มีคำถามมาว่าเซรั่มณัชชาเนี่ยสามารถทารอบดวงตาได้ไหม คือต้องบอกเลยว่าคือคุณสามารถใช้ได้เลยนะคะทั้งหน้านะคะ เพราะว่าเซรั่มณัชชานะคะเป็นสูตรอ่อนโยนแล้วก็บอบบางนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยนะคะ น้ำเซรั่มก็จะแบบ ใสๆนะคะแบบนี้นะคะ เนี่ยทาแล้วก็หยดได้เลยนะคะ ถ้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆของพี่หยีทุกคนก็จะเห็นนะคะว่า คือพี่ก็ทาแบบทั้งหน้าแบบเนี้ยนะคะ ใต้ตาพี่ก็ทาแบบเนี้ย ทาแล้วก็จะเน้นในเรื่องของการนวดนะคะ นวดไปจนให้มันแบบให้มันซึมเข้าหน้าเรานะคะ คือถ้าปัญหาผิวเราไม่ได้มีเยอะแยะนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะคะ คือบีบมาแค่สักประมาณแบบหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ทาพี่หยีก็ว่าโอเคแล้วนะสำหรับคนที่แบบ แค่อยากได้ตัวบำรุงทำให้ผิวแบบดูนุ่มชุ่มชื่นอิ่มน้ำนะคะ มันก็จะคนละแบบกับคนที่เขามีปัญหาสิว ผิวหน้าแบบติดสารเป็นสิวเขรอะหรือว่าเป็นพวกฝ้ากระ เป็นรอยดำอะไรอย่างเงี้ยการใช้งานมันก็จะคนละแบบกันนะคะ แต่รับรองได้ว่าในขวดแรกคือทุกคนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวหน้าตัวเองแน่นอนนะคะ เรื่องของความนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ต้องเห็นแน่ รูขุมขนที่มันกระชับขึ้นเห็นแน่นะคะ สอง เรื่องเนี้ยก็คือเราแบบ confirm ได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องสิวรอยดำฝ้ากระอันนี้แต่ละคนก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าสภาพผิวและการดูแลของแต่ละคนมันมีความแตกต่างกัน มันก็ต้องดูพื้นเพด้วยว่าคือผิวเรามันเป็นมายังไงใช่ไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนสบายใจนะคะ กับเซรั่มณัชชา ทาได้ทั้งหน้านะคะ